สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับน้องจันผาครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามีใคร อีกท่านหนึ่งนะครับ มาดูว่ามีใครอยู่ตรงนั้นข้างล่างนี่เสียง นี่ใครอ่ะ ใครอยู่ข้างล่างเนี่ย โอ้โห
จ้าลูก
วันนี้ลงมาเกาะคอนครั้งแรกเลยนะครับ
เอ๋ จะรีบอารมณ์ดีเลยวันนี้อ่ะ
ออกมาเที่ยวข้างนอกครั้งแรกเลยนี่นะ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับอารมณ์ดีอารมณ์ดี สวัสดีครับอาจจะเล่นชิงช้าเหรอลูก จะเล่นไหมจะเล่นชิงช้าเหรอ จะเล่นชิงช้าเหรอ เล็บจะเล่นเป็นไหม ค่อยๆเดินค่อยๆเดินยังเดินไม่คล่องนะ แต่ลิฟยังเดินไม่คล่อง ค่อยๆเดินเดี๋ยวจะตก เดี๋ยวจะตกนะ เอา เล่นกันจนแตกหมดแล้วจนฝีมือจันผานี่แตกหมดแล้วเนี่ย นะ แตกเราต้องได้ซื้ออันใหม่แล้วครับเดี๋ยวต้องซื้ออันใหม่มาให้เนาะ ชอบกระดิ่งกัน ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม เล็บจะเล่นไหมเนี่ยนี่เล่นชิงช้าไหมเล่นชิงช้าไหมครับ อ่ะขี่ไหมขึ้นไหม เล็บจะขึ้นไหมอ่ะ ขึ้นมาขึ้นมา เล็บขึ้นมา เอาขึ้นมาหน่อยขึ้นมา ยกขาขึ้น ยกขาขึ้น ยกขาขึ้นเร็ว เอายกขามายกขาหน่อยยกขาเอาไปไหนแล้วจะไปไหน กลัวเหรอยังกลัวอยู่ยังกลัวอยู่เอา ให้ พร้อมก่อนนะ อันนี้ยังไม่พร้อม พี่จันผาก็อยู่ด้านบนเนี่ย น้องชาลิฟตัวเล็กๆนะ <laughs> หัวเราะดิหัวเราะดิ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
One eternity later.
นะครับเดินเล่นไหมอ้าวขึ้นไหมขึ้นไหมขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นชิงช้าเร็ว ยกขามายกขา ยกขา ยกขา เกาะเกาะเกาะเลย <laughs> ยังไม่กล้านะยังไม่กล้ายังรวบรวมความกล้าความกล้าอยู่นะ ใจเย็นๆนะครับมาแล้วมาแล้ว มาแล้วชาลิฟขึ้นแล้วนะครับ เย้ <laughs> น่ารักน่ารักนะ ชาลิฟขึ้นชิงช้าแล้วนะครับ โยกโยกโยกเลยโยกโยกตัวไปโยกโยก โยกโยก โยกโยกอ่ะ เยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลย สุดยอด สุดยอดเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ พอแล้วเหรอพอแล้วเหรอ พอแล้วถอยไป อ้าว โยกโยกก่อน ยังกลัวอยู่ยังกลัวอยู่ กลัวอยู่นะ
น่ารักจังเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน เป็นคอนไม้สักที่เราทำไว้นะครับเป็นงาน DIY นกชอบนะครับ เดินเล่นกันสนุกเลยนะ คอนของเรา มีสองคอนเชื่อมต่อกัน อันนี้จันผา จันผาอยู่ด้านบน อยู่กับน้องชาลิฟ น้องชาลิฟสวัสดีครับจันผาสวัสดีครับ จันผา ผาสวัสดีครับ สวัสดีครับ เดินดีๆลูกเดินดีๆอย่าจะตกนะ ขายังไม่แข็งแรง ต้องฝึกอีกนะครับฝึก ขึ้นคอนทุกวันทุกวันเดี๋ยวก็ขาแข็งนะ เดี๋ยวก็แข็งแรงแข็งแรง
เอ๋ เอ๋สิ เอ๋เอ๋แม่ยังเนี่ย เอ๋แม่ยังเนี่ยชลีฟ
ใกล้จะครบ3 เดือนแล้วน้องชาลิฟ
แม่ดีใจ เอ็นหัว เออดูยายดูทันรีบแล้ว
กอดแน่นๆกอดแน่นๆ เดี๋ยวตกลงอ่างน้ำหน่อยนะอ่างน้ำอยู่ข้างล่างนะ กอดแน่นๆกอดแน่นๆ เอาวิดวิวดิวิดวิววิดวิว สวัสดีครับ แหมชอบได้ออกมาข้างนอกแล้วชอบ จับแน่นๆนะจับแน่นๆนะ มีความสุขเลยออกมาข้างนอกเนาะ อารมณ์ดีเลย ได้ออกกำลังกายแล้ว ได้ออกกำลังกาย กระพือปีกกระพือปีก กระพือปีกกระพือปีกแรงๆ กระพือปีกกระพือปีก สวัสดีครับสวัสดีครับ ชอบเลยวันนี้ ได้มาออกกำลังกายแล้ว พี่จันผาก็ แต่งตัวใหม่ จันผาก็ชอบอาบน้ำ ช่วงนี้มันหนาวช่วงเช้ามันหนาวอากาศเย็น รู้สึกเช้านี้จะ18 องศา อากาศเย็นๆกำลังดีนะ ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ Happy happy จันผาสวัสดีครับ ผาสวัสดีครับ ผาอยู่ข้างหลังนู้นจันผาเนี่ย เห็นไหมครับตัวเขียวๆนั่น น้องชาลิฟก็ เอ๊ะเสียงอะไรเสียงอะไร เสียงนกอะไรบินมา โอ้ยโอ้ยนกอะไร เป็นนกขุนแผน บ้านนกเยอะนะที่บ้านนกเยอะ เป็น ชนบทนะครับบ้านนอกเราก็ มีความสุขนะครับได้อยู่กับธรรมชาติ สดชื่นสดชื่นยามเช้านะครับ มีต้นไม้ ฟอกอากาศ อยู่กับธรรมชาตินะครับมีความสุข ก็ยังไงท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะครับเข้ามาติดตาม กดติดตามให้น้องชาลีฟน้องจันผาด้วยนะครับกระทืบไลค์ นะกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
บ๊ายับายบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
บ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับท่านผู้ชม เร็วเร็ว จันผา จันผาเงียบเลย เนี่ยน้องชาลิฟเนี่ย ครับ สวัสดีครับ